I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า 8 ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้นะครับแอดมินต้น TP7 ขายดีเกม RoV มี ID ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ID โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับแอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่คิวเลนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนเล่นป่านอก meta กันสักหน่อยละกันนะครับเผื่อใครที่กำลังมองหาป่าใหม่ๆนะครับหรือว่ากำลังฝึกเล่นคิวเลนอยู่เนี่ย ก็มาดูคลิปนี้อาจจะได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมไปนะครับผมเราเวลาที่เราเล่นป่าตัวเดิมๆป่าตัวใน meta เนี่ยมันก็จะเบื่อเนาะสำหรับตัวของคิวเลนเนี่ยมันก็เล่นได้ถึงคอน 50 ดาวเลยนะครับแต่ถ้าคอน 50 ดาวขึ้นไป rank Supreme ขึ้นไปเนี่ยก็เล่นไม่ค่อยไหวแล้วนะครับเราไปเล่นป่าใน meta จะได้ดาวง่ายกว่านะครับผมแต่ถ้าคนที่มันเป็น main คิวเลนจริงๆที่เขาเล่นคิวเลนช่ำๆเนี่ยเขาก็สามารถพาคิวเลนขึ้นเป็น100 ดาวได้นะครับผมซึ่งผมทำไม่ได้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ใช่ main คิวเลนนะครับผมเพราะว่าคิวเลนเป็นตัวหนึ่งที่เล่นค่อนข้างยากนะครับต้องเข้าจังหวะดีนะครับเข้าไปแล้วได้ไหลนะครับคิวเลนความเก่งของมันเนี่ยคือการได้ไหล เพราะว่าถ้าเกิดมันฆ่าได้ตัวหนึ่งอ่ะ skill ทุกอย่างมันจะ reset นะครับแล้วมันก็ไล่ฆ่าไล่ฆ่าไปเรื่อยจนหมดทีมนะครับคิวเลนเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เก็บ mega kill ได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับถ้าเกิดเราไหลได้นะครับผมโอเคและนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมรูนพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะสำหรับเซตไอเทมรูนพลังแฝงเนี่ยก็ยังคงเป็นเซตไอเทมเดิมพลังแฝงเดิมรูนเดิมเลยนะครับคิวเลนน่ะมันไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะเซตนี้ดีอยู่แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะเซตไอเทมรูนพลังแฝงนะครับก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมเนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยกด sub ให้ผมหน่อยนะครับคนที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วอย่าดูเพลินนะครับผมตาดูมือกด sub ให้ผมด้วยนะครับผมจิ้มไปที่ปุ่ม sub นะครับจิ้มทีเดียวนะครับผมเราใกล้จะไปถึง 40,000 sub แล้วนะครับผมก็ช่วยผมหน่อยละกันนะครับผมก็ขอบคุณมากครับโอเคถ้าพร้อมวันนี้ก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นคิวเลนแบบละเอียดเลยนะครับผมตั้งแต่การฟาร์มเลยนะฟาร์มยังไงให้เร็วนะครับผมก่อนอื่นเราต้องรู้ passive ของคิวเลนก่อนนะครับ passive ของคิวเลนนะครับผมต้องตีข้างหลังนะครับถึงจะติดคิ 100%นะครับผมแล้วอัตราคิที่มันเกินมาเนี่ยมันจะเอาไปเป็นความเสียหายคินะครับบางคนเล่นคิวเลนที่ยังเล่นไม่เป็นนะครับก็จะตีข้างหน้าตีข้างหน้านะครับผมมันก็จะไม่คิมันจะคิบ้างไม่คิบ้างนะครับผมแต่ตีข้างหลังเนี่ยคือคิ 100% เลยนะครับเนี่ยวิธีการฟาร์มนะครับผมเนี่ยฟันหลังแล้วก็เดิน นะครับผมเนี่ยแล้วก็เดินฟันเนี่ยแล้วก็เดินฟันแล้วก็เดินฟันประมาณนี้นะครับผมพยายามฟันข้างหลังนะเห็นป่ะฟันข้างหลังจะได้ damage คิ300 กว่าเลยนะครับผมแต่ถ้าฟันข้างหน้าเนี่ยมันจะได้ damage แค่100เดียวนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องเดินฟันหน้าฟันหลังนะครับจะได้ประสิทธิภาพของคิวเลนอ่ะมันจะทำให้ฟาร์มไวที่สุดนะครับผมเราต้องเดินนะครับ โอเคก็ฟาร์มไปก่อนนะครับโอเคผมจะพูดถึง skill หนึ่งของคิวเลนนะครับไม่ยากนะครับเนี่ยก็ฟันหลัง2ทีจึ๊บๆนะครับผมแค่นี้เลยนะครับแต่ว่าจะเป็น skill ที่ cooldown เร็วนะครับส่วน skill 2เนี่ยจะทำการกระโดดไปถ้าเกิดไปฟันข้างหลังก็จะติด slow นะครับผมประมาณนั้นนะครับฟันข้างหน้าผมก็คิดว่าน่าจะติด slow นะครับผม โอ้โหผมสู้ได้นะเนี่ยแต่จริงๆอะผมโดดพลาดผมไม่คิดว่าเขาจะโดดสู้นะ เมื่อกี้เนี่ยคือถ้าผมโดดใส่เขาเนี่ยคือเขามีโอกาสตายค่อนข้างสูงเลยนะครับเลือดแค่นั้นนะโดยผม combo ตายนะครับผมแต่เมื่อกี้นี้ผมไม่คิดว่าเขาจะสู้ไง โอเคก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผม คือเลยเป็นตัวหนึ่งที่เหมือนจะฟาร์มช้าแต่ก็ไม่ช้านะครับผมเพราะว่ามันตี creep ค่อนข้างแรงนะครับเห็นปะเนี่ยตี creep แรงมากนะครับผม โอเคฟันต่อไปนะครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับตอนนี้เราเวล4แล้วนะครับผมแล้วก็ออกไปเลือก gank ได้นะครับเกมนี้ผมจบล่างนะครับเพราะว่าผมชอบจบเลน offlane นะถ้าเกิดเล่นตัวป่าที่เป็นตัวฆ่าอะไรพวกนี้พวกคิวเลนพวกอ้อยพวกอะไรพวกนี้นะครับผม เขาถอยว่ะไม่แต่เหมือนเขาสู้ว่ะถ้าเขาสู้เราก็ฟันนะครับผมเรียบร้อยนะเห็นปะเลือด 40% นะครับตัวเราฟันชุดเดียวตุยไปเลยนะครับผม ตีนกก่อนก็ได้นะครับผมโอเคเปิดนกไปนะครับแล้วก็ตามด้วยมังกรนะครับผม หลบฟาดหางนิดนึงนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็ฟันหลังมังกรไปนะครับผม ถ้ามังกรหันหน้ามาหาเราก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้มังกรจะตายแล้วนะครับผม creep ล่างออกนะครับแต่ลิงเลือกที่จะไปกันกลางนะครับโอเคเราก็กันล่างนะครับผม แล้วก็พัสไม่ใช่สี ulti ของคิวเลนที่ผมยังไม่ได้พูดไปนะครับจะทำการหายตัว wind walk นะครับผมแต่ว่าเวลาที่ศัตรูเห็นเนี่ยจะเห็นเป็นแสงวิบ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 นะครับผม แล้วก็ตอนที่หายตัวเนี่ยก็จะเพิ่มเลือดด้วยนะครับจะเด้งเลือดด้วยนะครับที่เขาปรับมาล่าสุดเนี่ยคือเด้งเลือดเยอะขึ้นด้วยนะครับเห็นปะเนี่ยเด้งเลือดเยอะมากเลยนะครับ ก็ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับผมขอได้ป่ะเพื่อนทอนโอ้โหไม่ได้นะครับผม ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมต้องการเก็บ stack creep ป่านะครับผมไอ้ดาบโซลิเวอร์นะผมก็เลยจะเอานะครับแต่ว่าทอนเขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับเล่นป่านะครับผมก็ถ้าเกิดพวก creep ในป่าเกิดนะครับผมก็กลับมาฟาร์มก่อนนะครับพอเราฟาร์มเสร็จเราก็เลือกทำนะครับว่าเราจะทำเลนไหนนะครับผมดูก็ดูเกมก่อนนะครับแล้วค่อยออกไปทำก็ได้นะครับผมตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผมทาจิเล่นเยอะนะครับไม่ต้องสนใจก็ได้หรือจะสนใจก็ได้ถ้าเพื่อนเล่นอย่างนี้นะครับผม เราปาดให้เพื่อนได้นะครับรอเขาเดินถอยหลังนะครับผม โอเคตายไปนะครับผม ไม่ไหวแล้วนะครับผมออกเลยนะครับเพราะว่า damage เราไม่พอที่จะฆ่าเขานะครับ อุ้ยบัตเตอร์ไฟมันเล่นลึกจังอะ โหแล้วผมแบบไม่มี ulti ตามไม่ดิแต่น่าจะตายนะครับทอนกระโดดมายิงสวยครับผม จังหวะนี้แล้วก็เข้าป่าฟาร์มเหมือนเดิมเฮ้ยข้างบนมีบวกนะครับ ผมจะมี ulti นะ เราใช้ ulti เข้านะครับผมเพราะว่า ulti จะวิ่งเร็วมากนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมมีซีเนเทียอยู่อีกคนหนึ่งนะครับผมน่าจะฟาร์ม red นะไม่ฟาร์ม red นะครับผม เรียบร้อยดีทางเนี้ย ไปครับฆ่าแล้วออกนะครับผมไปเลยวิ่งยาวเลยเผื่อแวนจะ flick อะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคก็เห็นปะก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดตรงไหนมันมีบวกแล้วเราสามารถไปได้เราก็ไปนะครับไม่จำเป็นต้องฟาร์มอย่างเดียวนะครับผม เล่นคิวเลนนะครับคิวเลนเป็นตัวหนึ่งที่ต้องมอง minimap บ่อยๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดฝั่งศัตรูเลือดน้อยเนี่ยคิวเลนต้องไปฆ่านะครับคิวเลนมันเป็นตัวเหมือนว่าเป็นตัวเก็บงานให้เพื่อนนะครับผมเวลาที่เพื่อนจ่าย damage กันไว้แล้วแบบมัน damage มันขาด มันหาคนฆ่านะครับคิวเลนนี่เป็นตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่นั้นได้ค่อนข้างดีมากๆแล้วพอมันฆ่าได้เนี่ย มันจะ reset skill นะครับผมเดี๋ยวดูนะครับ ฟันเข้าไปอีกหนึ่งทีนะครับผมบ้านเนี่ย skill reset เลยนะครับทุก skill นะก็สามารถใช้ได้อีกนะครับคิวเลนเป็นตัวหนึ่งที่ไหลโหดมากนะครับผมเนี่ยเราก็ไปไหลข้างบนต่อเลยนะดูดิเห็นปะเลือดกำลังน้อยเลยเรามาแล้วเพื่อนๆขอฟันหลังหน่อยชึบชึบที่เกาหลังไปหนึ่งทีเอาอีกหนึ่งชึบชึบเรียบร้อยนะครับผม เก็บ2ตัวแบบชิวๆนะครับผม ก็ถ้าเลือดเขาน้อยถ้าเกิดเราฟัน2ทีแตกก็ระเบิดนะครับ ตัวของคิวเลนนะครับผมตอนมีของ4ชิ้นจะเก่งมากเลยนะครับเพราะว่ามันจะเริ่มฟัน2ทีอ่ะ เข้าไปฟันชุดเดียวตายแล้วนะครับผม แต่ว่าเกมนี้ก็มีตัวที่คิวเลนสู้ยากอยู่เหมือนกันนะครับอย่างเช่น อิลูเมียนะครับผมอิลูเมียเป็นตัวหนึ่งที่ขัดคิวเลนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมแล้วก็ซีเนเทียนะครับซีเนเทียเป็นตัวหนึ่งที่คิวเลนไม่ชอบเพราะว่าคิวเลนมันเข้าไปฟันอ่ะมันก็โดนสลับเลือดนะครับซีเนเทียเนี่ยมันชอบมากนะครับผมพวกตัวที่เข้ามา burst มันแล้วมันก็จะสลับเลือด แล้วเราก็จะเลือดน้อยกว่าเขานะครับผมแล้วก็บัตเตอร์ไฟอีกตัวหนึ่งเป็นตัวหนึ่งที่เราสู้ไม่ได้เลยนะครับบัตเตอร์ไฟนะ ต้องเข้าไปแบบฆ่าเขาจังหวะปิดอย่างเดียวนะครับฟันหลังเข้าไปหนึ่งที โอ้เขากดตัวแข็งว่ะรอเขาสะบัดว่ะ ฆ่าไม่ได้นะครับผมโอเคไม่เป็นไร ระวังแวนนิดนึงแวนจะมี flick ปะไม่ flick นะครับผม โอเคฟาร์มก่อนก็ได้นะครับ เลือดเราน้อยนะเราไม่ต้องออกไปเล่นก็ได้นะครับผม เราฆ่าไป7อะถ้าโดน shutdown มาไม่คุ้มนะ แต่เหมือนผมจะเอาอิลูเมียได้ปะ โอ้โหเขา flicker ทุกคนก็ต้องปล่อยอะ โอ้แล้วป้อมบนดันด้วยดิเอ้ยอย่างนี้ผมกลับยากละโอ้คนเต็มเลยวะ ปล่อยซึมไปเรียบร้อย บ้านเรากระจุยเลยว่ะภาพเดิมไหมครับทุกคนคือ ป้อมเรานี่ <laughs> เรียบนะครับแต่ป้อมเขานี่คือแบบสะอาดมากนะครับผมแบบไม่มีใครไปแตะเลยนะครับยิ่งไอ้ป้อมบนป้อมกลางนี่คือแบบ ไม่มีใครไปแตะเลยซีเนเทียมันมายืนหลับอยู่ตรงนี้ว่ะ อะไรวะเนี่ย คือเอาอีกแล้วเหมือนว่า ผมก็นึกว่าเกมมันนำนะมันไม่นำนี่หว่าทุกคนผมก็แค่คิดไปเองนะ เพื่อนเราตายกันเละเทะเลยว่ะ เอาวะแลกกันมั่วซั่วจัดมาดิผมก็ไปเก็บงานนะครับผม วิ่งไปจากแดนไกลเลยนะครับยังไม่ต้องใช้ ulti นะเพราะว่า ulti เราเอาไว้ใช้เข้านะครับผม จังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่เราต้อง ulti แล้วครับผมแล้วก็วิ่งเงามืดเข้าไปสุบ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 เรียบร้อยนะครับผมอีกหนึ่งตัวมา ซึบซึบซึบนี่ไงโดนสลับเลือดไงแต่ว่าลิงเข้าไปนะครับผมจังหวะนี้ ลิงก็น่าจะไม่ได้นะครับผม <laughs> ไม่ได้วะทุกคนเราได้แค่ทาจิมาวะ ได้ปะ ไม่ได้นะฮะ เราแอบตรงนี้นะ เหมือนเขาจะระวังเรามากเลยวะ เขารู้แน่เลยว่าผมแอบตรงนี้ไม่งั้นมันน่าจะเดินมาแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรเรารอนิดนึงนะครับผม สวย อิลูเมียเปิด map อย่างนี้ก็สวยครับเอาแวนยังไงหันหลังให้พอดีก็โดนไปดี <laughs> หันหลังให้ผมพอดีก็โดนไปดี <laughs> คือเล่นคิวเลนนี่คืออย่าหันหลังให้คิวเลนนะพยายามหันหน้าสู้มันนะครับผมเพราะว่าถ้าหันหลังนะคือเป็นสภาพเดียวกับแวนอะชุดเดียวนะครับผม แบบก็ดีนะ สำหรับคนที่ ประหยัดนะครับผมไม่ต้องใช้หลายชุดนะครับชุดเดียวแฮ่ <laughs> ฮาไหมล่ะ ก็ได้ฮาอยู่นะครับก็ได้ยิ้มมุมปากผมว่าช็อตเนี้ย <laughs> โอเคฟาร์มไปก่อนนะครับผม มุกอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคฟาร์ม blue นะครับเฮ้ยเราไม่ให้นะทอน นายเหมือนตีคือนายเหมือนตีคือนายเหมือนจะเอานะ แต่ลด cooldown ผมยังแบบยังต้องการอยู่นะครับผม Broken Spear มันก็ nerf ไปแล้วนะครับมันไม่มีลด cooldown แล้วนะผมต้องการลด cooldown 40% นะครับผม เราปิดได้เนี่ยไอ้ Butterfly นี่มันรั่วป่ะเนี่ยมันเข้ามาเยอะจังอะ ลึกเกินไปแล้วเพื่อน15หรือว่ายังไงเรียบร้อยไป ได้มา300นะครับผมค่า Butterfly นะ อุ๊ยซีเนเทียอยู่ตรงนี้นะครับผม เอ้ยไม่ใช่สิมังกรอยู่ล่างใช่ปะเออใช่มังกรอยู่ล่างนะครับผม ตรงนี้เป็น Dark Slayer นะครับ หลอนไปหน่อยโทษที ตีมังกรเล็กก่อนนะครับไม่รู้ creep บนจะตีได้หรือเปล่านะไม่ใช่สิป้อมบนอ่ะ เขาน่าจะมีซีเนเทียมาปะหรือไม่ก็เป็น mage อะมากันนะครับผมลองตีดูโอเค ไม่สู้แล้วกันนะครับผมไม่อยากเสี่ยงเข้าไปฟันซีเนเทียชุดเดียวนะถ้าเกิดจะสู้กับซีเนเทียเนี่ยต้องเข้าไปฟันกระโดดไปฟันชุดเดียวตายนะครับผมถ้าเกิดไม่ตายคือก็นั่นแหละอย่างที่เห็นนะข้างล่างอ่ะ เขาสลับเลือดผมนะครับแล้วผมจะตายเองนะครับผม บัตเตอร์ไฟนะ บัตเตอร์ไฟที่ผมบอกว่าสู้บัตเตอร์ไฟไม่ได้เนี่ยเพราะว่าตอนที่บัตเตอร์ไฟมันกด ulti เนี่ยมันจะถึกมากนะครับผมเราตีไม่เข้าเลยนะครับ คิวเลนมันไม่ชอบสู้กับพวกตัวแทงนะมันชอบสู้กับพวกตัวที่แบบ กระโดดเข้าไปฟันชุดเดียวตายอะไรประมาณนั้นนะครับ ตอนจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรทำก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผมเนี่ยเคลียร์ dark ที่เขาปล่อยมานะครับก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบเล่นนะเราหาจังหวะเราก็ค่อยเล่นนะครับเพื่อนต้องไปกัน wave บนนะเนี่ย โอเคถ้าเพื่อนกัน wave บนได้ก็สวยนะครับผมกำลังดันอยู่ เพื่อนน่าจะกันกันได้แต่ซินเทียน่าจะตายด้วยนะไดขนาดนั้นนะมึงบ้าปะเนี่ยซินเทีย <laughs> ผมน่าจะได้นะทาเจีย ไม่ได้ว่ะทุกคนเขาออกแอลซ้ายว่ะ ทอนเสียแข่งละนี่มีจ้างหนึ่งทีเอาไปหนึ่งเขินนะเพื่อนเข้าไปได้ขนาดนั้น เพื่อไปซื้อแข็งนี่มันคือแผนนะครับผม เฮ้ย เห็นเหรอ เห็นตอนไหนอะ เฮ้ยใช่ปะเนี่ย เห็นตอนไหนอะ อุ้ยเอ็งแปลกๆแล้วแวน เอ็งเห็นตอนไหนอะ ตายโง่เองอุ้ยเดี๋ยวรู้จักเอาแล้วมีปากมีเสียงกันด้วยนะครับแต่ผมข้องใจไอ้แวนมากเลยว่ะ ทุกคนลองกลับไปย้อนดูได้นะผมว่าเขาไม่เห็นผมนะตอนที่ผมเดินเข้าอ่ะ เองก็เกินไปหรอกแวนเองก็เกินไปหรอกแวนมาดิเฮ้ย เคลิงเราเก็บ triple kill ไปแล้วนะครับผม จังหวะนี้เราฉีกขึ้นบนเลยเราไม่ต้องมาออกลางแล้วนะครับเนี่ยคือบางคนอ่ะพอฆ่าได้เสร็จเราจะรวมอใช่ปะไม่ต้องอแล้วนะครับผมถ้าเกิดเราอเนี่ยเราจะมีโอกาสได้แค่ทางเดียวนะครับจบบ้านไม่ได้แน่นอนเพราะว่าตอนเราพังป้อมกลางเนี่ยคือ creep จะเดินช้านะครับเนี่ยแล้วอีก10วิอ่ะจะมีคนเกิดนะครับเท่ากับว่าเขาน่าจะกันบ้านในบ้านเนี่ยเขาจะได้เปรียบมากนะครับเนี่ยจังหวะนี้เราควรจะมาเอาบนนะครับผมเห็นปะเราก็จะได้ทรัพยากรเพิ่มนะครับก็คือ ได้ป้อมฝั่งตรงข้ามเขาเพิ่มขึ้นมานะครับผม มันขึ้นบ้านใหญ่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเน้นเอาป้อมก่อนก็ได้นะครับจะชัวร์กว่านะครับ บัตเตอร์ไฟเนี่ยกำลังจะเคลียร์ creep บนนะครับซึ่งผมจะวิ่งสวนเข้ากลางเลยแล้วได้ป้อมกลางแล้วนะครับผม ไม่ไหวนะ ผมไม่อยากเสี่ยงสู้กับทาจินะครับผม ได้เปรียบแล้วอย่าพลาดนะนี่ ครับผมไม่มีการพลาดหรอก เองอ่ะอย่าพลาดแล้วกันลิง ตายบ่อยแล้วนะได้ข่าวว่า เอานี้ป่ะเพื่อนเอา dark ป่ะ เราตีให้ ทอน ชึบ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  ชึบชึบเรียบร้อยนะครับ เก็บ object โคตรง่ายเพราะมันฟันแรงนะครับผม เฮ้ยไม่จบว่ะ เขายังมี action กันอยู่ว่ะทุกคนสำหรับทอนกับ ซินเนเทียนะครับผม พอทอนเกมกำลังจะกลับมาได้เปรียบนะครับผมเริ่มมีปากมีเสียง <laughs> เฮ้ยซินเทียกำลังตีแบบเหงาๆวะดิ ตีแบบเหงาๆไม่มีเพื่อนเลยอะ ตีแบบเหงาๆผมก็จัดให้เลยนะครับผม เอ้ามันไปฟันบัตว่ะ โอเคยังได้อยู่นะครับ ขอเกาหลังหน่อยนี่เนี่ย ไม่ตุยนะครับผมเฮ้ยไอแวนมันเนียนบน มีคนกลับปะมีคนกลับมาคนหนึ่งนะครับผม โอเคผมไม่ต้องกลับละมีอันเน็ตกลับแล้วนะ อ๋อเสียป้อมฟรีว่ะทุกคนโดนเนียนนะ เฮ้ยสุดไปเป้าทาจิ สุดไปเป้า เกินไปไหมนายอ่ะนายเกินไปปะนายเกินไปปะเรียบร้อยนะ ผมน่าจะฟันเขาชุดเดียวตายแล้วนะลองดูนะครับ นี่แน่เรียบร้อยอุ้ย <laughs> ตัวขาดไปเลยนะครับผมกำลังยืนแบบตีลมชมวิวอยู่นะครับเขาพยายามตีลมนะให้มันโดนผมแต่ว่ามันไม่โดนนะ ไอแวนใจเย็นนะ เองนี่มีฮาคิปะเนี่ย หรือว่าเซนส์ดีไปหน่อย <laughs> แต่เขาอาจจะไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงอะไรก็ได้นะครับอาจจะเป็นแค่เซนส์นะครับผม ขอสับหลังหน่อย ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับผมอ้าวโดนไปแล้วนะสำหรับแวนนะโดนลิงไฟกับหม่อมไปแล้ว เอาเพื่อนตีบ้านเพื่อน ตีบ้านโป๊ะโป๊ะโป๊ะ โป๊ะโอ้เจ็บโอ้โห ตาย รอดปะไปแล้วบ๊ายบาย เอาดิโอ้โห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 ผมจะตายแล้วว่ะ เพื่อนถอยเถอะเพื่อนไม่ไหวแล้วว่ะ เพื่อนมาเถอะพวกเรา ถอยถอนได้บน ได้ไหม ไม่ได้นะครับ เคลียร์กลางไป ถอยดีกว่าทุกคนน่าจะปลอดภัยกว่านะ ไปเพื่อน ลิงบอกมาแล้วว่าพลาดไม่ได้นะครับผม <laughs> เดี๋ยวกัปตันจะด่าเอานะครับ ถ้าเกิดเราตายนะ เราทำเว็บล่างก็ได้นะครับ เปิดนกไปก่อนหนึ่งที ทำพยายามถ้าเกิดเราได้เปรียบอย่างนี้แล้วเราพยายามทำคลิป3ทางนะครับผม ฟาร์มไปก่อนนะครับหาลงหาเลสไปก่อนนะครับผมไม่ต้องรีบเล่นนะ อาจจะต้องรอ dark นะครับผมจังหวะนี้น่าจะต้องรอ dark นะครับน่าจะยังจบไม่ได้นะครับผม ผมจะโอเคเขาเปิด map มาแล้วนะครับผมไม่ไหวกับบัตเตอร์ไฟนะ จริงๆก็อยากสู้แต่ก็ไม่ไหวนะครับ อย่าเลย เราจะเสี่ยงเลยเรามีโอกาสโดนบัสสวนได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ไปแล้วนะครับผมแวนนะ รอเราก่อน ไม่ทันแล้วดิเพื่อนเพื่อนซัดกันไปแล้วดิ อีกนิดนี่ตัวแบบตัว teamfight เราไปแล้วว่ะ เราไม่เหลือตัว teamfight แล้วเนี่ย ลำบากแล้วลำบากแบบสุดๆเลยผมบอกเลยช็อตนี้ โทษครับไม่เป็นไรครับทีหลังอย่าตายแบบนั้นนะ <laughs> อุ้ยโดนดักด้วย เกินไป มาดิมันหนีว่ะ มันหนีว่ะใจเย็นเดี๋ยวเพื่อนค่อยๆคุยกันดีๆเพื่อนเราไม่มีอันตีเพื่อนถอยมาก่อน เคลียร์คลิปบนก่อนก็ได้เพื่อนไม่ต้องรีบ ทอนมาคลิปบนเพื่อนโอเคสวย เคลียร์บนก่อนเคลียร์บนก่อนใจเย็นใจเย็นจำร่ม เขาน่าอยู่ข้างในนั่นแหละ อยู่ในบ้านเขาอะอยู่แถวเลนนั่นแหละทุกคน ถ้าเกิดมีคนดันล่างนะโคตรแจ่ม เอาล่ะทอนโชว์ตัวข้างบนว่ะทุกคนช็อตนี้พวกมันต้องแห่มาหาอ้าฮะผมรู้ ulti อิลูเมียนะครับผมแม่งแรงเกินไปเพราะว่า ulti อิลูเมียน่ะเฮ้ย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 เบาเบามือหน่อยเพื่อนเบามือหน่อย เกินไปป่ะไอตัวเนี้ย เกินไปไหมเกินไปไหม โอเคมัน flicker นะครับ เอ้าทาจิตายปะไม่ตายนะครับผม โอ้ยหนังเหนียวจริง ขอเพื่อน เราหาเลือดกับ creep ก่อนก็ได้นะครับ โอเคหาเลือดกับ creep ก่อนนะครับผม เปิดได้ปะ เขาแอบอยู่ปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอบจริงแอบจริงแอบแบบจริงจังเลย ยากว่ะ โอ้โห ถอยมาก่อนโอ้โหอิลูเมียมันเปิด map อีกแล้วว่ะ ผมต้อง ลักไก่ warp ว่ะทุกคนถ้าเดินกลับขวาก็ไม่รอดนะ วัดใจอย่าลิงลิงอย่าเดินเข้ามาลิงลิงโอเคมันไม่เห็น <laughs> ผมรอด <laughs> เห็นปะคนที่ออกขวาไปก็คือตายหมดนะครับ แล้วลิงก็เดินมาตรงนี้ถ้าเกิดเข้ามากับผมคือผมก็ตายไปด้วยถ้าลิงเดินเข้าภูมิมาคือผมก็ตายไปด้วยนะครับ ยังดีนะครับผมที่ลิงมันยังเลือกไม่เข้ามานะเราเอาแวนก็ไม่ได้นะครับ เคลียร์กลางโอ้ยแวนใจเย็นเพื่อนแจมล่มแวนแจมล่มนะแวนนะ บ้านก็กำลังโดนดันอยู่นะครับผมต้องรีบกลับไปว่ะทุกคนแต่ดีนะที่เรามีแอนเน็ตนะครับแอนเน็ตนี่ตัวกัน creep ดีนะครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห เกินไปเปล่าเพื่อน แบบโดนสะบงสะบัดสะบงล่วงไปเลยวะ เอาวะเราได้ทอนมาว่ะทุกคน ทีนี้เนี่ยเขาตายอยู่เขาเดินอย่างนั้นน่ะเขาน่าจะไปเอาคองนะผมคิดว่า ผมตามไปดูหน่อยดีกว่าเขาไม่มีป่าด้วยนะป่าเขาเพิ่งเกิดนะครับผมโอ้ชัดเจนชัดเจนเฮ้ยผมได้ว่ะผมได้ว่ะปุ๊บปุ๊บกดผลิตด้วยเรียบร้อยนะครับไอ้บัสล่วงไปด้วยก็เกิดขึ้นมา จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บตีตีเฮ้ยโอ้โหเกินดูดิดูดิดูดิ ดูความโหดไอ้บัสดิ โหขนาดผมแบบ โหดีนะผมไม่ warp เพราะว่าผมรู้มันจะ ulti เว้ยผมก็เลยไม่ warp เว้ย แล้วผมมี dark ไงผมไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะผมดันบนไป โอเค เห็นป่ะผมบอกแล้วคิวเลนสู้บัตไม่ได้นะครับผมบัตมันเปิดตีมันโหดมาก มันถึกอะ กด skill 2เรื่อยๆตีเร็วตีขี้อะสู้ไม่ได้นะครับ ฟันเข้าไปฟันเข้าไป ฟันโอ้โหเคลียร์ creep ช้ามาก creep มันถึกอะ patch เนี้ย อ๋อโอเค creep มาแล้วเพื่อนตรงกลาง creep ก็มานะครับผม พร้อมที่จะปิดเกมนี้แล้วหรือยัง จะไปไหนละไอ้แวนล่วงไปเองอีกตัวเองเอาด้วยเหรอ ไปไหน เองเอาด้วยเหรอเองเอาด้วยเหรอเองเอาด้วยเหรอนี่เนี่ยจบเกมครับผมโอเค <laughs> GG ครับผมเกมนี้โอ้โหผมว่าตึงจัดเลยนะ ก็ตึงเกมนี้ เหนื่อยจัด วิ่งทำนู่นทำนี่แบบโคตรเยอะ มาเรามาดูกันว่าเราจะได้ MVP หรือเปล่านะครับผมทำขนาดนี้ผมว่าต้องได้แหละ โอเคได้นะครับผมเป็น MVP นะครับผมคะแนนอันดับ1นะ ทำ damage ไปเท่าไหร่ประมาณ 20% นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยคิวเลนไม่ใช่ตัวที่ทำ damage เยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันฟันหายในชุดเดียวแล้วเลือดศัตรูมันก็ไม่ได้เยอะนะครับผม เพื่อนเรานี่คือ ตายกันเยอะมากเลยนะตาย7ตาย6ตาย5ตาย6นะครับซึ่งผมตาย1 <laughs> ฝั่งนู้นมีตาย8ตาย7ด้วยนะครับผมเฮ้ยเกมนี้มันเกมแห่งการตายเหรอวะเนี่ยเกมแห่งการสูญเสียเหรอวะเนี่ย คือตายกันเยอะเกิน <laughs> โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับแนวทางการเล่นคิวเลนในคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ